วันนี้เป็นวันเกิดของน้องข้าวกล้อง แล้วคุณแม่น้องข้าวกล้องก็ซื้อขนมมาฝากเด็กๆทุกคนเลย เด็กๆพนมมือขึ้นมา แล้วก็พูดตามคุณครูน้ำฝนว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอาใหม่ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คุณแม่น้องข้าวกล้องครับ ขอบคุณครับ คุณแม่น้องข้าวกล้องครับพูดใหม่ไม่ได้ยินเลย ขอบคุณค่ะ คุณแม่น้องข้าวกล้องค่ะ อ่ะ ทีนี้เป็นวันเกิดของน้องข้าวกล้องเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องข้าวกล้องกันนะคะอ่ะหนึ่งสองสาม Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday อ่ะพ่อพนมมือขึ้นมาอธิษฐาน ให้น้องข้าวกล้องตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีเป็นที่รักของทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กดีของคุณครูทุกๆคนนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราจะไม่เป่าเค้กนะคะ เราจะเอามือค่ะเอาก็เอามือพัด เดี๋ยวมือฝนให้นะ อ่ะเอานี่เป่าเป่าแทน เป่าพัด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 ให้มันดับพัดช่วยกัน ฮึบฮึบเย้ปรบมือ